สวัสดีครับ คืนนี้เรื่องที่ทุกคนจะได้ฟัง มันเป็นเรื่องที่คนเล่าบอกว่า เขาเคยเจอมากับตัวครับ เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าอยู่เกิน3 เดือนเลยครับ บ้านหลังนั้นมันมีบางอย่างที่ค่อยๆกัดกินใจคนที่อยู่ข้างใน จนสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าคนที่อยู่ในนั้น เขายังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ผมชื่อบอสครับ ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายออกมาจากห้องเช่าที่กรุงเทพ กลับมารับงานฟรีแลนซ์อยู่ที่บ้านเกิดครับ คืออยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่แบบเงียบๆ slow life หน่อยนะครับ อยากพักใจจากเรื่องงานด้วย เรื่องความรักด้วย ก็เลยเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ท้ายซอย แถวๆชานเมืองครับ แต่ก็ไม่ถึงกับกันดารอะไรขนาดนั้นนะครับ มีห้าง มีเซเว่น มีตลาดให้ซื้อของได้สบายอยู่ครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น ดูเก่าประมาณหนึ่งแต่ก็สะอาดอยู่นะครับ เจ้าของเป็นป้าแก่ๆ แกชื่อป้าทองดีครับ แกบอกว่า บ้านหลังนี้ก็เคยมีคนมาเช่าอยู่ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเอง แต่ก็ย้ายออกเฉยๆ เขาบอกแค่ว่าไม่ถูกใจบ้านแค่นั้นเลย ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกนะ ป้าก็เป็นคนง่ายๆ ใครจะเช่าก็เช่า ใครจะไปก็ไป ไม่ว่ากัน ตัวผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็เห็นว่าราคาถูกดี เดือนละแค่1,500เองครับ ถือว่าถูกมากครับในละแวกนี้ รอบๆก็เงียบดี ติดป่าละเมาะ มีเสียงจักจั่นกับหมาเห่าเป็นพักๆ เสียงมาจากไกลๆครับ น่าจะไม่รบกวนการนอนด้วย แต่คืนแรกผมก็รู้ทันทีเลยว่ามันไม่ค่อยปกติ จะบอกว่าผมคิดไปเองก็ไม่น่าใช่ คืนนั้นผมเพิ่งขนของเข้าบ้านเสร็จ ของค่อนข้างเยอะครับ ขนคนเดียวก็เลยเหนื่อยหอบเลยครับ ก็เลยไปอาบน้ำไปหาของกินแถวตลาด กลับมาก็ขึ้นห้องจัดของที่จำเป็น แล้วปิดไฟเตรียมจะนอนอยู่ละ แต่ผมก็ได้ยินเสียง แกรก แกรก เหมือนมีคนเดินลากเท้า หรือลากอะไรสักอย่างบนพื้นไม้ เสียงมันมาจากชั้นล่างครับ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นหมา แมว หรือไม่ก็หนู หรือไม่ก็สัตว์ตัวเล็กๆ แต่เสียงมันชัดมากครับ มันมีน้ำหนักเหมือนคนเดินนะครับ แล้วมันเดินไปเดินมาตรงใต้ห้องผมเลยครับ ด้วยความที่ก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็เลยหยิบมือถือ ไปเปิดไฟห้อง แล้วก็ลงไปดูให้แน่ใจครับ แต่ข้างล่างก็ว่างเปล่า เงียบกริบ ประตูก็ปิด หน้าต่างก็ล็อกหมดแล้ว มีแต่กลิ่นอับกับกลิ่นไม้เก่าครับ ผมก็เลยคิดในใจว่าเออ บ้านก็เก่าแล้วมันคงมีเสียงแบบนี้ละมั้ง ก็เลยกลับขึ้นมานอนต่อ แต่ตอนที่กำลังจะหลับ เสียงลากเท้ามันก็มาอีกรอบ คราวนี้ความรู้สึกผมเหมือนมันหยุดอยู่ตรงแถวแถวบันได เหมือนมันกำลังมองขึ้นมาที่ชั้นสอง ผมก็แกล้งหลับคือข่มตาหลับขับตานอนอารมณ์นั้นเลยครับ ใจก็เต้นตุบตุบแล้วมันก็เงียบไป มีแต่เสียงจิ้งหรีดดังอยู่ไกลๆ ผมก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับ รู้ตัวอีกทีก็เช้าเลย พอเช้าวันต่อมาครับ ผมตื่นขึ้นมา ทุกอย่างก็ดูปกติดี แสงแดดลอดผ่านช่องไม้เข้ามา มีกลิ่นกาแฟหอมๆ น่าจะมาจากข้างบ้าน ผมก็เดินสำรวจในบ้าน เห็นมีอยู่ห้องหนึ่ง เป็นห้องใต้บันไดที่ล็อกไว้แน่นมากครับ ผมถามป้าทองดีว่า ป้าครับ นี่ห้องอะไรเหรอครับ ป้าแกก็บอกว่า อ๋อ เป็นห้องเก็บของ มีแต่ของเก่าๆ ฝุ่นก็เยอะ ป้าก็เลยไม่ได้ไปเปิดเข้าไปเช็ดไปถูนานแล้วล่ะ แต่สายตาป้ามันแปลกมากครับ คือปกติอะครับ ถ้าคนทั่วไปพูดเนี่ย ควรจะมองไปที่คนฟังหรือเปล่าครับ แต่ป้ากลับเหลือบมองไปทางประตูห้องใต้บันไดนั้น แล้วก็เม้มปากแน่นเลย พอตกเย็น ผมก็เปิดคอมทำงานของผมอยู่ชั้นบน อยู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าแรงมากครับ เหมือนกลิ่นซากอะไรเน่าตายอยู่ในห้อง ผมก็เดินหาดมไปทั่วห้องเลยครับ แต่ก็หาไม่เจอ พอเดินลงไปชั้นล่าง ตรงห้องใต้บันไดมันกลิ่นมันชัดมากครับ เพื่อความชัวร์ผมก็เลยลองเอาจมูกไปใกล้ประตูอีกนิดหนึ่ง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ เหมือนมีกลิ่นเนื้อเน่าผสมกับกลิ่นน้ำมันเก่าโชยออกมา อ้วกแตกสิครับ อ้วกเสร็จผมก็ไปล้างหน้าล้างตา เปิดหน้าต่างชั้นบนรับลมพักหายใจสักพัก แล้วก็รีบโทรหาป้า ตอนนั้นน่าจะสักทุ่มหนึ่งครับ คิดว่าป้าน่าจะยังไม่นอน ลองโทรไปป้าก็รับสายอยู่ครับ ก็เลยบอกป้าไปว่า ป้าครับ ในห้องใต้บันไดมันมีกลิ่นเหม็นเน่ามากอะครับ ผมว่าน่าจะมีหนูเน่าตายแน่ ๆ เลยครับ ป้าเงียบไปพักหนึ่ง ผมห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดห้องนั้นเด็ดขาด ฟังป้านะ ถ้าผมอยากอยู่บ้านนี้นานๆ ห้ามเปิด เสียงในหัวผมมันอยากบอกว่า โหป้า ล็อกแน่นขนาดนี้ผมจะเปิดได้กี่โมงก่อน ถ้าเปิดได้ผมจะโทรหาป้าทำมะเขืออะไรครับ ขึ้นคอมาครับ ผมนอนหลับไปแล้วก็ฝัน ฝันว่ามีเด็กผู้หญิง ผมเปีย ใส่ชุดนักเรียน ยืนอยู่ตรงบันไดบ้านหลังที่ผมเช่าอยู่ เธอมองมาที่ผมแล้วพูดเสียงเรียบๆว่า อย่าให้น้าทองดีจับหนูอีกนะ มันเจ็บ ผมสะดุ้งเฮือก หยิบมือถือมาดูนาฬิกา เป็นเวลาตี 3เหงื่อออกเต็มตัวเลยครับ ถ้าใครเคยฝันว่าตกดึกสะดุ้งตื่นจะรู้เลย ใช่แล้วครับ หอบแบบนั้นเลย ยังไม่ทันหายหอบมีเสียงน้ำหยด เหมือนเสียงมาจากชั้นล่าง แปะ แปะ ผมหยิบมือถือมาเปิดไฟฉาย ลุกไปเปิดไฟห้องก่อน แล้วก็เดินลงไปดู ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แต่ตรงพื้นไม้มันเหมือนมีรอยน้ำลากเป็นทางยาว จากหน้าห้องไปจนถึงบันไดขั้นแรก ด้วยความอยากรู้นะครับ ผมก็เลยลองนั่งยองๆ เอานิ้วไปแตะๆดู มันไม่ใช่น้ำครับ มันเหนียวๆ แล้วสีออกแดงๆ เหมือนเลือดที่แห้งไปพักหนึ่งแล้ว
วันต่อมา เพื่อนผมชื่อเอก มันมาหาผมที่บ้านครับ พอผมเล่าสิ่งที่ผมเจอให้มันฟัง มันก็บอกว่า บอส ไม่สบายวะเนี่ย พร้อมกับเอาหลังมือมาทาบที่หน้าผากผม มึงอยู่บ้านคนเดียวมากไปละ มึงคิดไปเองหรือเปล่าวะเพื่อน หาเมียสักคนไหมเพื่อน พร้อมกับหัวเราะแบบหยอกผมเล่น แต่พอเอกมันนั่งอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันพูดขึ้นว่า เฮ้ย กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเอกเริ่มหน้าซีดอะครับ แล้วเอกมันก็เดินไปดูตรงบันได แล้วมันหันมาถามผมว่า มึงได้ยินเสียงเหมือนกูไหม เหมือนมีคนหายใจในนั้นว่ะ ตอนนั้นเองครับ ผมก็ได้ยินเหมือนกัน เสียงหืดหืดหืดเบาๆ เหมือนคนแก่ยืนหอบอยู่หลังประตู แต่พอผมเปิดไฟฉายจากมือถือ พยายามส่องดูตรงที่เป็นร่องไม้แคบๆ กลิ่นมันก็หายไป เสียงก็เงียบไปด้วยครับ แต่มีไอเย็นแปลกๆ ลอยขึ้นมาจากใต้พื้นครับ ผมคิดว่ายังไงก็ต้องหาคำตอบให้ได้ ก็เลยตัดสินใจถามป้าทองดีตรงๆเลยแล้วกัน ว่าในห้องนั้นมีอะไรกันแน่ ป้าซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ป้าแก่ก็เงียบอยู่นานมาก บ้านนี้มันมีแต่กรรม ไม่ต้องพูดถึงได้ไหม ห้ามแตะต้องอะไรที่ใต้บันไดอีกนะลูก ผมก็ถามว่ากรรมที่ว่ามันคือกรรมอะไรของป้าล่ะ ป้าแก่ก็เริ่มน้ำตาไหล เมื่อก่อนนะ ป้ามีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อเม เมเป็นเด็กดีมาก เรียนเก่ง ชอบช่วยงานบ้าน แต่พอป้าแก่ลง เมก็เริ่มดื้อ ติดเพื่อน หนีเที่ยวไปกับเพื่อนที่นิสัยเกเร บ้านช่องก็ไม่กลับ ป้าก็ลงโทษเมย์แรงไปหน่อย เมย์ลงไปชักดิ้นชักงอ แล้วก็แน่นิ่งไป ป้าตกใจ ก็เลยเรียกเมย์ซ้ำๆ ป้าก็เขย่าตัวเมย์ไปด้วย แต่เรียกยังไงเขย่ายังไง เมย์ก็ไม่ตื่น ป้าเสียใจมาก ได้แต่โทษตัวเอง เอามือทุบอกตัวเองซ้ำๆ ป้าอยากตาย ป้าอยากตาย ตอนนั้นป้านั่งร้องไห้ เฝ้าอยู่ข้างหลานที่ไม่มีลมหายใจแล้วเป็นวันๆ ข้าวปลาก็กินไม่ลง โทษตัวเองอยู่อย่างนั้น เสียงป้าสั่นมาก แล้วป้าก็พูดต่อว่า ป้ากลัวติดคุก ก็เลยเอาศพเมย์ไปไว้ในห้องนั้นนั่นแหละ ตอนนั้นผมนิ่งไปเลยครับ ขนลุกไปทั้งตัว แล้วป้าก็พูดต่อว่า ตั้งแต่นั้นมา ป้าก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนดีอีกเลย เมย์ชอบมากระซิบข้างหูตอนกลางคืนว่า ป้า หนูหนาว ผมคิดในใจว่า ป้าแกน่าจะเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่าวะ แล้วป้าก็หยิบกุญแจดอกหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อ มาใส่ที่มือผมไว้ แล้วแกก็ร้องไห้ แล้วก็เดินจากไปดื้อๆเลย ผมแบมือมองกุญแจดอกนั้น แล้วก็มองตามหลังป้าไป ตกดึกผมเข้านอนไปแล้ว ผมก็ฝันอีกครับ คราวนี้ เด็กสาวที่คาดว่าน่าจะเป็นเมย์มานั่งอยู่ข้างเตียง ในภาพฝัน เธอมองมาที่ผมแล้วพูดว่า ช่วยหนูเปิดประตูที หนูอยากออกไป ผมสะดุ้งตื่น แล้วกลิ่นเหม็นมันก็กลับมาอีกครับ กลิ่นมันแรงจนผมหายใจไม่ออก ผมหยิบมือถือเปิดไฟฉาย แล้วคว้ากุญแจที่วางอยู่ข้างมือถือ ลงไปชั้นล่าง แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็วิ่งไปหน้าห้องใต้บันไดครับ เสียงหืดหืดดังชัดมาก เหมือนมีคนอยู่ข้างใน พยายามสูดหายใจเหมือนคนเหนื่อยหอบอะครับ ผมลองเอากุญแจที่ป้าเอาใส่มือผมไว้ ลองไขดู เสียงดังแกรก แม่กุญแจเปิดออกครับ ผมรีบเปิดประตู แต่ในนั้นไม่เห็นมีใคร ไม่เจอร่างที่ป้าบอกว่าเก็บไว้ในนี้ มีแค่ตุ๊กตาผ้าสภาพขาดครึ่งท่อนครับ กับกล่องเหล็กขึ้นสนิม ผมหยิบกล่องนั้นขึ้นมาปัดฝุ่น มีรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งติดไว้หน้ากล่องครับ ผมก็เลยลองเปิดดู แล้วสิ่งที่อยู่ในกล่องคือ ผมที่ถักเป็นเปียสีดำ กับเล็บมือแห้งกรัน 6-7 ชิ้นน่าจะได้ ผมโยนกล่องทิ้งตรงนั้นแล้วก็วิ่งออกจากบ้านทันทีเลยครับ พอผมหันกลับไปมอง กวาดสายตาไปมา ก็เห็นเป็นเงาเด็กผู้หญิง ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นบน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรืออะไร แต่ดวงตาเธอดำสนิท เหมือนหลุมดำไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากนั้น ผมก็ย้ายออกเลยครับ 2 เดือนต่อมา มีข่าวเล่าว่า ป้าทองดีเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นครับ เขาว่ากันว่า ตอนเจอศพ ป้านั่งพิงอยู่ตรงบันได ในมือกำตุ๊กตาผ้าเอาไว้แน่นเลยครับ ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นก็ยังอยู่นะครับ ไม่มีใครเข้าไปแตะอีกเลย แต่บางคืน คนที่อยู่ท้ายซอย เขาเล่ากันว่า มักจะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเบาๆ ป้า หนูหนาว เรื่องนี้บอสเขาฝากบอกว่า เขาไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นผี หรือว่ามันคือความผิดที่ยังไม่หมดอายุความกันแน่ บางทีนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันอาจไม่ใช่วิญญาณที่ยังวนเวียน แต่คือใจคนที่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไป เพราะสุดท้าย ความผิดมันไม่ได้อยู่ในห้องใต้บันไดครับ แต่มันอยู่ในใจของคนที่สร้างห้องนั้นมาตลอด ขอให้คืนนี้ ฝันดีทุกคน ราตรีสวัสดิ์ครับ